สวัสดีค่ะ วันนี้หมอริชจะมาอัปเดตดวงความรักคนโสดนะคะ ว่าช่วงนี้เนี่ยดวงความรักของคุณเป็นยังไงนะคะ จะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณไหม และคนที่คุณแอบรักแอบรุ้นอยู่ในใจเนี่ยเขาคิดยังไงกับคุณ พลังงานอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง น้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะ พลังงานอาจจะสลับสับฝั่งกันได้ ระหว่างคุณกับคนที่คุณแอบรุ้นอยู่ในใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ใบแรกเด็กดาบ ใบที่สอง สี่ไม้เท้า Emperor ห้าถ้วย Temperance ว้าว หนึ่งดาบ พลังงานของคุณที่ผ่านเข้ามาชมเข้ามาฟังคลิป Random นี้นะคะ จริงๆคุณเป็นคนที่ดื้อพอสมควรเหมือนกันนะคะเนี่ย เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วบางครั้งก็เอาแต่ใจตัวเองพอสมควรเชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง มีความดื้อ หากคิดจะทำอะไรแล้วก็ไม่มีใครจะมาขวางคุณได้หรอกนะคะ คุณจะต้องลงมือทำในสิ่งนั้นๆ และคุณเองก็มีข้อดีคือเป็นคนที่ขยันทำมาหากิน เป็นคนที่เก่งมากในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ เรียกได้ว่ามีความมั่นคงในสายงานในสายอาชีพที่คุณทำอยู่เลยทีเดียวนะคะ ฐานะก็จัดได้ว่าสบายร่ำรวยนะคะ มีความมั่นคงมั่งคั่งนะคะ บางคนบางเคสคุณอาจจะเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ของตัวเองนะคะ หรือทำงานในองค์กรคุณก็จะเป็นระดับผู้บริหารเป็นหัวหน้าเลยนะคะเนี่ย เป็นคนที่โดดเด่นมีชื่อเสียงนะคะ ในแวดวงสังคมหมู่กลุ่มของคุณ และคุณก็เป็นคนที่คิดมากพอสมควรทีเดียว ในเรื่องของความรักดูเหมือนคุณเคยเจ็บปวดเสียใจกับความรักที่มันไม่เป็นไปตามที่คุณคิดฝันไว้นะคะ คุณเจ็บปวดคุณเสียใจมากๆ คุณเคยอกหักผิดหวังนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงเวลานั้น คุณไปโฟกัสในสิ่งอื่น หรือคนอื่นนะ มีคนที่เขาชอบคุณ มีคนที่เขารักคุณจริง คนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณ คนที่รักในความเป็นคุณ แต่ดูเหมือนคุณจะไม่ได้สนใจเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ คุณไม่ให้ความสำคัญเลย คุณหันหลังให้ด้วยซ้ำ คุณไม่ได้แยแส คุณไม่ได้เห็นคุณค่าของเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ปิดกั้นด้วยนะ เป็นคนที่ ถือว่าพลาดไปอ่ะพลาดไปดีกว่า หมอก็ไม่ได้อยากจะซ้ำนะ แต่คุณอาจจะคิดมากคิดเยอะนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะพบเจอคนคนนั้นน่ะ จริงๆมันก็ไม่เชิงว่าเป็นความผิดของคุณหรอก อาจจะเป็นเพราะปมในอดีตของคุณที่คุณเคยเจอกับความรักที่แย่ๆ toxic หรือคนที่มาหลอกคุณ คนที่เห็นคุณจากเปลือกนอก คนที่ชอบคุณด้วยผลประโยชน์นะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าหมดหวังนะ ไม่อยากจะคิดละในเรื่องของความรักนะ เหมือนปิดประตูหัวใจนะ ปิดกั้นตัวเองนะ ไม่เชื่อมั่นในความรัก ไม่เชื่อหรอกว่ารักแท้มีอยู่จริงนะ อยู่เฉยๆดีกว่าไม่เจ็บตัว ไม่เปิดใจดีกว่า กลัวเปิดใจไปอ่ะ ก็จะเจอคนไม่ดีอีกนะคะ คุณก็เลยเลือกที่จะทำงานนะ เดินทางนะ แสวงหาความสุขนะ ปลีกวิเวก ค้นหาว่าชีวิตนี้นะ เราเกิดมาเพื่ออะไร เรามีจุดหมายอย่างไร เราจะทำไงต่อไป เหมือนคุณค้นหาสัจธรรมในชีวิตซะมากกว่าเรื่องของความรักนะคะ คุณเป็นคนที่ฉลาด ดูคนออกมองคนเป็นนะ แต่คุณไม่พูดว่าใครดีใครร้ายยังไง คุณเป็นคนที่ชอบสังเกตคนอยู่เงียบๆนิ่งๆนะคะ คุณจะดูหมดแหละว่าใครเข้าหาคุณยังไง ดีไม่ดียังไงนะคะ เนี่ย คุณดูเสียใจกับเรื่องราวในอดีตมากเลยนะ คุณพยายามที่จะฮีลตัวเองด้วยเหมือนกัน ไปพบเจอคนที่ดี พบเจอคนที่ใช่ แต่คุณเลือกที่จะเงียบ เลือกที่จะไม่ทำอะไร เลือกที่จะใช้อีโก้นะ บางทีบางเคสมันอาจจะเป็นเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ที่คุณรู้สึกว่ามันคงเป็นไปไม่ได้หรอก อยู่ไกลกันซะขนาดนี้นะ หรือคบกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน คุณก็คิดว่ามันคงจะเป็นไปได้ยาก เวลาเราก็ต่างกัน เราจะคุยกันแต่ละทีมันก็ไม่ตรงกัน มันดูยากในความรู้สึกของคุณในการที่จะเริ่มต้น ในการที่จะชัดเจนจริงจัง คุณก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมาย คุณก็เลือกที่จะอยู่ในมุมของคุณ แล้วก็ก้มหน้าก้มตาทำงานนะ บางคนบางเคสอาจจะชอบท่องเที่ยวนะคะ บางคนอาจจะเลี้ยงสุนัขนะ รักสุนัข รักแมวนะ ไปไหนเอาไปด้วยกัน หรืออยู่บ้านเนี่ยก็มีความสุขแล้วล่ะนะ เลี้ยงน้องหมา เลี้ยงน้องแมว สุนัขคู่ใจไปนะ คุณรู้สึกว่าคุณอยู่คนเดียวดีกว่า ไม่อยากเจอกับเรื่องราวที่มันเจ็บปวดผิดหวังอีก ไม่อยากคาดหวังนะคะ แม้ว่าคุณจะมีใจให้กับเขาหรือเธอคนนั้นก็ตามนะ หากคุณมีพลังงานฝ่ายชายหรือแมสคูลีน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเพศสภาพใดก็ตาม คุณเคยรักใคร่ชอบพอใครบางคนที่คุณมองว่าน่ารักนะ น่ารักมากๆ จิตใจดีมากๆ งามมากๆนะ คู่ควรเหมาะสมกับคุณมากๆ คุณคิดถึงเธอนะเฝ้าฝัน นะคิดถึงแต่ดวงหน้าเธอ คุณมองว่าเธองดงาม คุณมองว่าเธอ มีสิทธิ์เลือกใครก็ได้ เพราะเธอเนื้อหอม เธอโดดเด่น เธอเก่ง เธอฉลาด เธอสมบูรณ์แบบ คุณคิดว่าคุณอยู่ไกลขนาดเนี้ย มันก็ ไม่น่าจะเป็นไปได้ เธออาจจะ เลือกคนที่ใกล้ตัวหรือคนที่ดีกว่าคุณก็ได้ คุณค่อนข้างจะมีความคิดที่ ปิดกั้นมี mindset ที่แบบบล็อกตัวเองหมดเลย นะคะ หรือบางคนบางเคส นะคะ เคยคบหากัน เคยดูใจกัน แต่ไม่มีสถานะกัน นะคะ แล้วปิดกั้นกันไปแล้ว ไม่คุยกันแล้ว บล็อกกันไปแล้ว ไม่พอใจกัน น้อยใจกันก็มีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้ม นะคะ ความรักความสัมพันธ์ จะเป็นยังไงต่อไปนะ ในเรื่องของความรักของคุณคนโสดในครั้งนี้ เรามาดูกันนะคะ ว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณคนโสดในแรนดอมนี้จะเป็นยังไง จะสมหวังไหม นะคะ จะเป็นยังไงเนี่ยขอดูซิ หนึ่งไม้เท้า 10ดาบ ว้าว 4ไม้เท้า 3เหรียญ เด็กดาบ ใต้สำรับเป็นเด็กถือถ้วย Empress ว้าว อุ้ย 7ถ้วย 5ไม้เท้า เอา สวยจังเลย Empress ก็ขึ้นมาแล้ว เมื่อกี้ Emperor อันนี้ Empress สุดยอด แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณคนโสดในแรนดอมนี้มีเกณฑ์ว่า มันจะได้เริ่มต้นใหม่นะ จะได้เริ่มต้นอย่าง มี passion มีความกระตือรือร้น มีความรู้สึกว่าอยากเริ่มต้น อยากจีบ อยากคบหากันนะ ใจร้อนด้วย มีไฟปรารถนาด้วย นะ ความเจ็บปวดที่เคยมีมาทั้งหมดทั้งสิ้น มันกำลังจะจบลง จบเลยแหละ ตั้งแต่คุณฟังคลิปแรนดอมนี้มันจบแล้ว นะ จบแบบสดสีชมพูมาก มีความสุขมาก อะไรที่ไม่ดีมันจบไปแล้วนะคะ ความสมบูรณ์ ความมั่นคงทางความรักนะคะ รักที่สุขสมหวังนะคะ กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ นะคะ คุณจะได้พบกับความรักที่คุณรอคอย รักที่คุณปรารถนามาเนิ่นนานนะคะ เห็นไหม นี่แหละ นะจะเป็นรักที่ บริสุทธิ์นะเป็นรักที่ มีแต่การให้เป็นรักที่มีแต่ความใจดีต่อกันเป็นรักที่ เขาหรือเธอคนนี้ จะตั้งใจรักคุณมากๆจะมอบแต่สิ่งดีงามให้กับคุณ หากคุณมีพลังงานฝ่ายหญิงหรือเฟมินีนนะคะคนคนนี้จะเข้ามารักคุณอย่างสุดหัวใจ นะคะเขามองว่าคุณเหมือนนางพญา นะร้อนแรงเซ็กซี่น่าเสน่หา นะคะจิตใจดี น่ารัก นะน่าทนุถนอมเขาจะโรแมนติกกับคุณนะคะเขามองว่าคุณเป็นบ้าน นะคะเป็นบ้านทางจิตวิญญาณ บ้านที่เขารู้สึกอบอุ่นปลอดภัย นะคะเป็นบ้านที่เขารู้สึกว่าอยากอยู่ด้วยตลอดไป นะคะคุณกับเขาจะได้ลงเอยแต่งงานกันได้ครองคู่อยู่ด้วยกันอย่างแน่นอนเป็นความรักที่ สุขสมหวัง แฮปปี้ที่สุดเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วนะเป็น perfect timing แล้วนะคะที่คุณทั้งคู่จะได้เข้ามาพูดคุยกันนะคะได้มาปรับความเข้าใจกันนะคะอะไรที่เคยไม่เข้าใจกัน หรือเข้าใจกันผิดนะคะ คุณจะได้ มาพูดคุยกันแล้วนะคะคุณจะได้มีการติดต่อสื่อสารนะคะ มันจะไม่นิ่งเงียบอีกต่อไปแล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะกระจ่างชัดให้คุณได้รับได้รู้นะคะความรักของคุณจะค่อยๆพัฒนาเติบโตไปด้วยกันนะคะเขาคนนั้นคนที่มีพลังงานฝ่ายชายหรือแมสคูลิน เขาจะเป็นฝ่ายพยายามทำทุกอย่างนะเพื่อให้ความรักนี้มันมั่นคงนะคะ คุณมีหน้าที่อยู่สวยๆนะบนหอคอยเดี๋ยวเขาจะปีนไปหาคุณเองนะไปทำให้ความรักมันเป็นจริงเป็นจังขึ้นมายังไงคุณก็สมหวังในความรักแน่นอนนะคะให้ออกมาเนี่ยแค่2ใบเนี้ย ก็จบแล้วเห็นไหม สุดยอดมากๆแคปไว้เลยนะ ใครดูอยู่เนี่ยเก็บไว้เลยนะ ดีมากๆนะคะเฮงปังมากในความรักนะคะเป็นความรักที่มั่นคงยืนยาวนะคะโรแมนติกด้วยนะคุณจะได้พบกับคนที่เขารักคุณที่สุดรักคุณอย่างสุดหัวใจหากคุณมีพลังงานฝ่ายชายหรือแมสคูลินไม่ว่าคุณจะอยู่ในเพศสภาพใดก็ตาม เธอคนนี้นะจะรักคุณจะเทิดทูนคุณนะจะใจดีกับคุณจะอ่อนหวานกับคุณจะอกเอาใจคุณจะเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะจะเข้าใจคุณจะให้กำลังใจคุณจะกอดคุณไว้ในยามที่คุณต้องการกำลังใจนะคะจะเซ็กซี่ในเวลาที่คุณต้องการด้วยนะเธอเป็นคนที่ครบเครื่องมากๆสำหรับคุณเรียกได้ว่า perfect match มากๆคุณได้พบกับคนที่ตรงใจตรงสเปคถูกใจมากๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้ คนคนนั้นเนี่ยเขาเข้ามาในชีวิตคุณหรือยังนะคะแล้วถ้าเกิดเข้ามาแล้วเขาคิดและรู้สึกไงกับคุณในตอนนี้นะคะ คิงเหรียญ ว้าว คิงดาบ หกเหรียญ คิงไม้เท้า สองไม้เท้า สามเหรียญ ใต้สำรับเป็นเดวิล นี่หลงมาก คลั่งไคล้มาก เจ็ดเหรียญ ควีนไม้เท้า โอ้ เซ็กซี่จังเลย เขาเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะ เป็นคนที่คุณรู้จักกันอยู่แล้ว เป็นคนที่คุณเคยดิวกันแล้ว เคยคุยกันแล้วนะคะ เป็นคนที่คุณเลิกติดต่อกันไป บล็อกกันไปก็ได้ หรือห่างกันไปก็ได้ เงียบใส่กันก็ได้ แต่เขาอยู่ในชีวิตคุณแล้ว วนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่เนี่ยนะคะ เขาเป็นคนที่นะ ขยันทำงานเก่งนะคะ เป็นคนนิ่งๆ นิ่งมากนะ มาดสุขุม ค่อนข้างจะพูดน้อยนะคะ น่าเกรงขาม เป็นคนที่ดุๆซะด้วยซ้ำ แต่เนี่ยคิงออกมา3คิงเลยดูสินะ มีเสน่ห์ด้วย หล่อด้วย เท่ด้วยนะ มีอำนาจวาสนาบารมีด้วยนะ บทที่เขาจะเคร่งขรึมนะ มีความเป็นผู้นำบริหารคนจัดการคนเขาก็ทำได้ดีนะคะ ตัดสินใจอะไรเขาก็เด็ดเดี่ยวเด็ดขาด บทที่เขาจะไปกินไปเที่ยวนะ หรือออกสังคม เขาก็หล่อเฟี้ยวนะ ดูดีแต่งตัวแบบสะดุดตามาก เท่มาก ใครเห็นใครก็มองเขาอะ มีแต่คนเข้าหาเขา เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงโดดเด่นมากๆในแวดวงสังคมหมู่กลุ่มของเขา เรียกได้ว่าฐานะดีครบเครื่องการศึกษาดี เป็นผู้นำสูงฐานะร่ำรวยมั่นคงนะคะ ขยันทำงานเก่ง จริงจังในเรื่องของงานนะ ในช่วงเวลาทำงานก็จริงจัง ในช่วงเวลาเล่นนะ หรือพักผ่อนก็ทำได้ดีนะ เสน่ห์แพรวๆทีเดียวคนคนนี้ แต่รักใครรักจริงนะคะ ไม่ค่อยจะมีใครเข้าถึงเขาได้ง่ายๆหรอก นอกจากคุณ เขากับคุณเนี่ยนะคะ คือคู่บุญคู่บารมีกันนะคะ คือคนที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็ได้นะคะ ในชาติภพนี้นะคะ คุณอาจจะเคยช่วยเขา เขาอาจจะเคยช่วยคุณนะ มีแต่การให้เงินให้ทองให้สิ่งของปรารถนาดีต่อกัน เขากับคุณเนี่ยนะคะ อาจจะเคยช่วยเหลือในช่วงเวลาที่คุณอาจจะแบบทุกข์ร้อนน่ะ ในช่วงเวลานั้นคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีใครเลยเดือดร้อน คนคนนี้ก็โผล่เข้ามาช่วยคุณก็ได้ หรือเป็นจังหวะของเขาเองก็ได้ ที่ว่ามีปัญหา นะทางธุรกิจทางการงานการเงินใดๆก็ตามคุณก็เข้าไปช่วยเหลือนะช่วยฮิวเขาช่วยให้คำแนะนำเขาช่วยให้กำลังใจเขาก็ได้นะคะ คุณหรือถ้าเกิดคุณยังไม่เคยช่วยเหลือกันเลยในชาติภพนี้ก็เป็นไปได้ว่าคุณน่ะเป็นคู่บุญคู่บารมีกันมาหลายภพชาติแล้วคุณเคยเกื้อหนุนนะช่วยเหลือจุนเจือกันมาเคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะเป็นคอยสนับสนุนซึ่งกันและกันเรียกได้ว่าเป็นคู่บุญทีเดียวนะคะคนคนนี้ รักคุณมากๆนะคิดถึงคุณนะคะอยากมาพบมาเจอกับคุณแล้วไพ่ก็ออกมาตอกย้ำเหมือนเดิมเห็นไหม นะคะว่าเขาอะเนี่ยคิงเหรียญมีแต่เหรียญมีแต่ไม้เท้าเห็นไหม มีความปรารถนาในตัวคุณมากๆนะคะคิดมาดีแล้วนะคะว่าจะต้องติดต่อมาหาคุณมาพบมาเจอกับคุณมาพูดคุยกับคุณ นะคะหลังจากที่ส่องมองคุณแล้วก็ได้แต่นิ่งเฉย นะแต่ตอนนี้ไม่อยากจะนิ่งแล้วนะคะเขาอาจจะอยู่ในที่ที่ ติดทะเลก็ได้นะ อาจจะอยู่ต่างประเทศได้หรืออยู่ในเมืองไทยก็ได้แต่ หรือเวลาว่างๆอ่ะเงียบๆปลีกวิเวกก็จะชอบไปดูมองน้ำมองฟ้ามองทะเล นะคะพระอาทิตย์ตกดินเนี่ย ชอบมากมองไปแล้วก็คิดถึงคุณไป นะคิดว่าเมื่อไหร่เราจะได้มาสร้างครอบครัวด้วยกันเมื่อไหร่ความสัมพันธ์ของเราจะได้พัฒนานี่คือสิ่งที่เขาคิดเขาอยากจริงจังชัดเจนกับคุณนะคะคนคนนี้เป็นคนที่รักใครรักจริง เลือกเยอะเลือกมากด้วย แต่เขารัก และ เลือกคุณนะคะคุณไม่ใช่ตัวเลือกของเขานะแต่เขารักคุณจริงๆ และเขาก็ไม่เคยมองใครเขาเลือกคุณเพราะว่าคุณดีคุณน่ารักคุณจิตใจงดงามคุณไม่เหมือนใครนะคะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขาจะทำยังไงคุณต่อไป คนคนนี้เขาจะทำยังไงกับคุณต่อไปในเรื่องความรักนะคะ Devil อ๋อ Death เจ็ดเหรียญ เก้าถ้วย วิ Empress ออกมาอีกแล้ว ใต้สำรับเป็นสามเหรียญไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วเนี่ย นะไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้ว คนคนนี้นะคะกับคุณน่ะนะคะน่าจะไม่ได้ติดต่อกันแล้วจริงๆเนี่ยนะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่มีสถานะนะและเงียบกันไปแล้วจบกันไปแล้ว นะแต่เขาอะ ไม่เคยเลยที่จะลืมคุณเขากำลังคิดหาแผนการในการที่จะกลับมาใหม่มาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่เห็นไหม นะ transform ใหม่เลย นะกลับมาหาคุณแล้วมาแบบ ด้วยจิตใจที่ ร้อนแรงมากๆ ใจร้อนมากๆนะ มาเกิดใหม่ ความสัมพันธ์นี้มันต้องเริ่มต้นใหม่ มันต้องเกิดใหม่นะ เขาอะนะคะ มองว่าคุณคือความสุขของเขาเนี่ย เขาแต่งตัวรอเสมอๆนะ เขาคิดไปถึงการเดท การดินเนอร์ ในช่วงเวลานี้เขาอาจจะแบบนั่งทานข้าวคนเดียว ไปไหนคนเดียว มองดูน้ำดูฟ้าคนเดียวนะคะ สั่งอาหารมาแล้วก็จินตนาการว่าถ้าได้เดทกับคุณคงจะดีมากนะ ถ้าคุณอยู่ตรงนี้ด้วยคงจะดีมากๆนะคะ เขาพยายามที่จะเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะสร้างอนาคตทำทุกสิ่งอย่างให้มันพร้อมที่สุดเพื่ออะไร เพื่อรอคุณนะคะ เพื่อรอนางฟ้าของเขา เพื่อรอเจ้าหญิงของเขา เพื่อรอควีนของเขา ราชินีของเขา คนที่อยู่ในหัวใจของเขามาเนิ่นนานนะคะ คนคนนี้จะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ จะทำความรักให้มันสำเร็จสมหวังนะคะ เขาจะติดต่อมาหาคุณนะคะ เขาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ความรักครั้งเนี้ยมันเกิดขึ้นให้ได้ ให้ความสัมพันธ์มันเป็นจริงเป็นจังจับต้องได้ คนคนนี้คิดถึงแผนการที่จะออกเดินทางมาพบมาเจอกับคุณด้วยนะคะ หลังจากที่เขาเงียบไปคิดทบทวนตัวเองมาเนิ่นนานแล้ว เขาก็รู้แล้วว่าเขารักคุณแต่เพียงผู้เดียว เขาต้องการคุณนะคะ เขาตามส่องตามดูคุณตลอดเลยนะคะ ส่องไปก็รักไป ส่องไปก็คิดถึงไปนะคะ มีแต่ความโรแมนติก มีแต่ความพิศวาส มีแต่ความรักที่มอบให้กับคุณ อยากจะมาพบมาเจอกับคุณนะคะ ยังไงก็ตามเนี่ย เขาจะต้องทำให้คุณกับเขาได้มารักกันให้ได้ เป็นครอบครัวกันให้ได้ เป็นพ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกันตลอดไป ได้แต่งงานกันให้ได้นะคะ คนคนนี้ไม่เคยหมดหวังเลยในเรื่องความรัก เขาจะกลับเข้ามานะคะทำให้คุณใจฟูทำให้คุณมั่นใจว่าเขารักคุณจริงๆ เขาเป็นคนที่โรแมนติกมากนะคะ กับคนอื่นเขาจะดูแข็งกระด้าง เงียบนิ่งขรึม แต่กับคุณเนี่ย เขาจะมาแสดงออกให้คุณรู้เลยว่าเขาอะอ่อนหวานอ่อนโยน คนคนนี้จริงๆเขาก็เลือกคนนะ คิดเยอะคิดมากนะ แต่เขาก็รู้ใจตัวเองนะ จากการเงียบ จากการที่ไม่ได้ติดต่อจากคุณนะ เขาก็รู้สึกว่าทำไมเขายังรักคุณอยู่นะ ยังอยากส่องคุณอยู่ ยังอยากตามดูคุณอยู่ และในใจเขาก็มีแต่คุณอยู่เพียงผู้เดียวนะ จนเขาแน่ใจแน่ชัดแล้วล่ะ ว่าเนี่ยแหละคือความรัก เนี่ยแหละคือรักแท้นะคะ รักแบบไม่มีเงื่อนไขด้วย แม้ว่า อะไรก็ตามที่จะเข้ามาเป็นอุปสรรคนะคะ เขาก็ไม่สามารถทำให้เขาอะลืมเลือนคุณไปได้เลย ไม่สามารถทำให้เขาหมดรักคุณได้เลย ตรงกันข้าม เขากลับยิ่งรักคุณมากกว่าเก่านะ ยิ่งเวลาผ่านไปภาพคุณยิ่งชัดขึ้นมาในหัวใจเขา คุณคือคนเดียวที่เขาเฝ้ารอคอย คุณคือคนที่เขาถูกสเปคถูกใจมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตานิสัยใจคอ คุณคือคนเดียวที่เขาถูกใจและรักมั่นคงอยู่ตรงนี้เสมอๆ และเขาจะทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขา มันเกิดขึ้นจริงๆ มันจับต้องได้ มาครองคู่อยู่ด้วยกันให้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่ Key of Love แนะนำกันดีกว่านะคะ หมอว่าไพ่อันนี้น่ารักดีอะ คำตอบเขาแบบฮาๆดีนะ ดูจากคลิปอันก่อน Random อันก่อน หมอรู้สึกว่าพลังงานเขาฮาฮาดีอะ หมอชอบไพ่ Key of Love อยากบอกอะไรกับคนโสดใน Random นี้คะ ข้อจำกัด คุณหรือเขาเนี่ยแหละนะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีข้อจำกัดนะ ที่มี mindset ที่แบบไอ้นู่นก็ไม่ได้ ไอ้นี่ก็ไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ หรือปิดกั้นหัวใจนะ ลองเปิดใจดูนะคะ ไม่งั้นน่ะ ทุกอย่างมันจะพังนะ ความรักที่แท้ ความรักที่ดีอ่ะ มันจะจบลงนะ หากคุณไม่เปิดใจ หากคุณปิดกั้นตัวเองนะคะ เนี่ยแหละ เขาหรือเธอคนนี้คือของขวัญของคุณนะ คือคนที่เบื้องบนจัดสรรมาให้กับคุณนะคะ ห่างไกลใจจัง ไม่ต้องกลัวนะว่าความห่างไกลเนี่ยนะคะ จะทำให้ความรักมันจืดจางลง มันไม่จริงนะคะ ความรักก็ยังอยู่ตรงนี้ แค่คนรู้จักทำไมอ่ะ คุณตัดพ้อเหรอ นะ ว่าเขาคงมองเราเป็นแค่คนรู้จัก ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่จริงไม่ใช่นะ ไพ่บอกว่าไงเขาก็รักคุณ ยังไงอีก รักพลิกล็อก ไพ่บอกว่าเดี๋ยวเกมอาจจะพลิกก็ได้นะ ความรักครั้งนี้ที่คุณคิดว่าเป็นแค่คนรู้จัก อาจจะพลิกล็อกก็ได้นะ เห็นไหมเนี่ยหนึ่ง number one เนี่ยนะ ยังไงเขาก็รักคุณเพียงหนึ่งเดียว แล้วยังไงอีกคะ ขอโทษโปรดคืนดี เห็นไหม เขาจะกลับมาพร้อมกับน้ำตา มาอ้อนคุณ มาขอร้องคุณให้ดีกับเขาเถอะนะ อย่าโกรธเขาเลย คำสาบาน คุณกับเขาเคยสาบานกันไว้หรอ ว่าจะครองคู่กันน่ะนะคะ หากคุณสาบานกันไว้เนี่ย เดี๋ยวเขาก็กลับมานะคะ มาครองคู่กับคุณแน่นอนนะคะ คำสาบาน คำมั่นสัญญาใดๆที่เขามีไว้ให้กับคุณ เขาจะมาทำให้เป็นจริงนะคะ หรือถ้าเกิดคุณไม่ได้สาบานสัญญาอะไรกันไว้ ก็อาจจะเป็นอดีตชาติก็ได้ ที่คุณเคยสาบานกันไว้ว่า เมื่อเราเกิดมาพบเจอกัน ก็ขอให้เราได้ครองคู่กัน นี่แหละนะ มันกำลังจะเป็นจริงนะคะ ทำความรักให้เป็นจริงเถอะ อย่าทำให้มันหลุดลอยไปเลยนะคะ หากคุณ ไม่คว้าเขาไว้นะคะ คุณก็จะโสดสโมสร คุณก็จะโสดสโมสรต่อไปนะ คุณก็จะเข้าสู่สโมสรของคนโสดนะ พยายามเข้า พยายามเข้านะคะ อย่าปล่อยไปนะ เปิดใจปรับเปลี่ยน mindset ใหม่เนี่ยไพ่ตลกอีกแล้วนะ ตอนจบมาครั้งที่ Random โสดก่อนหน้านี้ก็ฮา อันนี้ก็ฮาอีกโสดสโมสร เอามาให้พี่ไพ่ Angel of the Day แนะนำกันดีกว่านะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณคนโสดในวันนี้ค่ะ ชวเกลีย ลาบาเมีย และ เดเนียล ไพ่ Angel of the Day แนะนำว่าตอนนี้นะ มีใครทำให้คุณไม่สบายใจไม่พอใจไหมนะ อาจจะเป็นเขาก็ได้ คนที่เงียบใส่กันไปนะ คนที่ปิดกั้นกัน คนที่ไม่ให้ความชัดเจนกับคุณนะ ลองดูนะ ลองตัดสินใจ ลองพูดคุย ลองเคลียร์กันนะ ลองดู บางทีคำตอบที่คุณได้รับมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดก็ได้นะคะ มันอาจจะดีกว่านั้นก็ได้นะคะ อาจจะทำให้คุณสบายใจขึ้นมาก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะคะ คุณลองดูว่าคุณจะทำยังไงนะ กับความสัมพันธ์นี้ กับความรักครั้งนี้จะให้โอกาสเขาไหมอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาให้พี่ไพ่ Romance Angel แนะนำกันดีกว่านะคะ ไพ่อยากบอกอะไร เรามาให้ไพ่ Romance เดี๋ยวเรามาให้พี่ไพ่ Romance Angel แนะนำกันดีกว่านะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณคนโสดใน Random นี้ Playfulness นะคะ แล้วก็ Make the effort และ Unrequited Love ไพ่ออกมาบอกในทิศทางเดียวกันเลยนะ ว่าความรักครั้งเนี้ยนะ รักที่แท้รักที่ดีอ่ะ มันจะต้องเกิดจากการพยายาม การที่จะพูดคุยกัน การทำตัวน่ารักใส่กัน การจีบกัน การทำตัวแบบเด็กๆบ้างก็ได้ โดยเฉพาะคุณที่มีพลังงานฝ่ายชายหรือ masculine เนี่ย คุณนิ่งมากนะ คุณเก็บตัวอยู่ในถ้ำนะ คุณไม่ค่อยแสดงออก มันทำให้มันจืดชืดนะ ความสัมพันธ์มันไม่ก้าวหน้าไปไหน รวมไปถึงตัวคุณเองก็เหมือนกันนะคะ คนที่มาฟังคลิป Random นี้เนี่ย เพราะพลังงานคุณดูปิดกั้นความรักมากๆ คุณต้องทิ้งนะ ไอ้รักที่มันไม่ใช่ รักที่มันทำให้คุณหมด passion รักที่ทำให้คุณสิ้นหวังนะ รักที่ทำให้คุณเจ็บปวด คุณต้องทิ้งมันไปนะคะ เริ่มต้นใหม่นะคะ ทำตัวให้ร่าเริงสดใสเข้าไว้นะคะ ทำความรู้จักกันกับเขาคนนี้ และเขาคนนี้แหละ จะเข้ามาเป็นความรักแท้ เป็นรักที่ยิ่งใหญ่ เป็นความรักที่คุ้มค่ากับการรอคอยของคุณมากๆนะคะ ให้คุณน่ะ พยายามเปิดใจ ทำตัวให้มันมีความสุข คิดแต่เรื่องบวกนะคะ มีแต่พลังงานบวกสดชื่นสดใสเข้าไว้นะคะ แต่งตัวแต่งหน้านะ ทำอะไรใหม่ๆนะ ทำตัวให้มันมีเสน่ห์นะคะ อย่าหมดไฟ อย่าท้อแท้ท้อถอยนะคะ ยังไงก็ตามเนี่ย คุณได้สมหวังในความรักแน่นอนนะคะ เพียงคุณเปิดใจนะคะ คิดใหม่ทำใหม่นะ อะไรที่ไม่ใช่ความรักที่ไม่ใช่ จบมันไปซะ ทิ้งมันไปซะ แล้วเชื่อมั่นว่าคุณจะไม่เจอกับเรื่องราวร้ายๆ หรือคนแย่ๆอีกต่อไป ให้เชื่อมั่นและศรัทธาว่าคุณจะได้พบกับรักแท้ รักที่ยิ่งใหญ่ รักที่คุณรอคอย รักที่คุณเฝ้าฝัน รักที่คุณอธิษฐานร้องขอมา คุณจะได้สมหวังแน่นอนนะคะ ยังไงก็ตามหมอก็ขออวยพรให้คุณทุกคนใน Random นี้สุขสมหวังในความรักโดยเร็ววันนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนน้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะ ไว้พบกันใหม่กับหมอริชในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ